รัฐสภาที่เคารพครับผมปฎิพัทธ์ สันติภาดาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขต1พรรคก้าวไกลครับขอทำหน้าที่ในการเสนอร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฉบับของพรรคก้าวไกลแทนท่านหัวหน้าพรรคคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ หลักการในร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้นะครับหลักการก็คือให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปี 2561 ส่วนเหตุผลก็คือโดยที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาตราที่ 83 มาตราที่ 86 และมาตราที่ 91 ที่ว่าด้วยจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อและการคำนวณคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อที่แยกออกมาจากคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนแบบแบ่งเขตคือบัตรเลือกตั้ง2ใบ ทำให้ต้องมีการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อสอดคล้องกับบทบัญญัติที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนอกจากนี้ยังมีบทบัญญัติบางประการของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้เป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการจัดการเลือกตั้งได้อย่างสุจริตและเที่ยงธรรมจึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ครับ เรียนท่านประธานครับ ในประเด็นหลักๆของการแก้ไขนี้นะครับแน่นอนว่าเราขอยืนยันนะครับทางพรรคก้าวไกลยืนยันว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พูดถึงการเลือกตั้ง ล้วนๆโดยไม่คำนึงถึงบริบทเรื่องการจัดสรรอำนาจไม่ว่าจะเป็นอำนาจของสวไม่ว่าจะเป็นอำนาจของผู้จัดการเลือกตั้งก็คือกกต.ที่ยังเกี่ยวข้องกับการสรรหาจากยุคของสนช.อยู่อันนี้เป็นการแก้ไขที่ยังไม่ได้ตอบโจทย์มาก แต่ในเมื่อเราจำเป็นต้องก้าวเข้าสู่นะครับการเลือกตั้งไม่ช้าก็เร็ว หรือต้องเข้าสู่เรื่องของการทำประชามติเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลจึงเสนอร่างพระราชบัญญัตินี้นะครับและขออยากจะยืนยันกับทางสภาแห่งนี้ด้วยว่าพรรคก้าวไกลนั้นพร้อมสู้ในทุกกติกา ท่านประธานครับ จากการที่เราฟังไม่ว่าจะเป็นร่างของทางครม.นะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างของทางพรรคร่วมรัฐบาล ข้อสังเกตของผมอย่างแรกก็คือว่านี่เป็นการแก้ไขที่เป็นทำเพียงแค่ขั้นต่ำเท่านั้นเองก็คือแก้ไขให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญแต่ยังไม่ได้มีเจตจำนงที่จะแก้ไขกติกาที่บิดเบี้ยวกติกาที่เป็นข้อครหาในการเลือกตั้งปี 62 นะครับเพราะฉะนั้นผมก็อยากให้กกต.ได้ทบทวนบทบาทของตัวเองด้วยท่านเป็นองค์กรอิสระนะครับคงจะไม่ต้องทำเพียงแค่สิ่งที่รัฐบาลต้องการแต่ท่านต้องเป็นผู้นำว่าเราจะทำกฎหมายอย่างไรที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นอุ่นใจได้ว่าการเลือกตั้งรอบหน้าพวกเขายังมีความหวังอยู่ ท่านประธานครับถ้าเราไม่ได้ปรับปรุงร่างอะไรเลยนะครับของทางครม.
ปัญหาซ้ำๆในปี 62 ก็จะเกิดขึ้น ปัญหาแรกก็คือความสับสนนะครับ แน่นอนบัตรใบเดียวถูกแก้ไขไปแล้วเป็นบัตร2ใบมีความชัดเจนขึ้นแต่ถ้ายังปล่อยให้เรื่องของหมายเลขมีความแตกต่างกันความสับสนแบบนั้นก็จะเกิดขึ้นนี่ไม่ใช่การดูถูกประชาชนนะครับแต่การเลือกตั้งทั่วโลกที่มีประสิทธิภาพเราจะต้องทำให้การเลือกตั้งนั้นเรียบง่ายที่สุด บัตรเสียน้อยที่สุดและเจตนารมณ์ของประชาชนที่ไปใช้สิทธินั้นตรงไปตรงมาที่สุด อีกประการหนึ่งที่เป็นข้อครหาที่สำคัญที่สุดในการเลือกตั้งปี 62 ก็คือการปกปิดข้อมูล ก็ยังไม่เห็นมีการแก้ไขในร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ นะครับ ประการที่3ก็คือมันขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน เพราะฉะนั้นผมอยากชวนสภาแห่งนี้คิดดีๆนะครับ ว่าร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งเนี่ยเราไม่ได้มาพูดว่า ผู้เล่นคิดอย่างไร เราต้องไปถามประชาชนเราต้องไปคิดแทนประชาชนหรือใส่ในรองเท้าของประชาชนว่าประชาชนอยากเห็นการเลือกตั้งแบบไหนสภาของเราถึงจะมีศักดิ์ศรีมีอำนาจและมีความคิดที่จะออกพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญได้ แต่ถ้าเรามาคิดแต่ว่าพรรคการเมืองไหนจะได้เปรียบเสียเปรียบพรรคการเมืองไหนจะ gaming the system ได้ เรื่องนี้ก็จะยึดโยงกับประชาชนน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมอยากจะชวนสภาแห่งนี้คิดดีๆนะครับยังมีอีกหลายมาตราที่เราต้องคุยกัน พรรคก้าวไกลเสนอการคำนวณบัญชีรายชื่อ ไม่มีปัญหาครับอันนี้เห็นตรงกับทางรัฐบาลนะครับเอาจำนวน คะแนนนะครับแล้วก็หารด้วย100นะครับแล้วก็ไปหารด้วยจำนวนเสียงที่แต่ละพรรคได้รับแล้วก็คำนวณตามทศนิยมโดยใช้ทศนิยมตัวแรกเป็นที่ตั้งก่อนเรื่องนี้ผมจึงไม่คิดจะอภิปรายซ้ำแต่ในรายละเอียดของการคำนวณคะแนนต่างๆนั้นเพื่อนสสของผมก็จะมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป ในส่วนของ
คุณปฏิพัฒน์ครับ
ผู้สมัครแบบแบ่งเขตนั้น
คุณปฏิพัฒน์ครับ จะเสนอหลักการและเหตุผลไหมครับหรือจะอภิปรายไปเลย จะเสนอหลักการและเหตุผลในการเสนอไหม
อ๋อเสนอไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับงั้นขออภิปรายลงรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ
ก็อภิปรายเลยนะครับครับเชิญเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้นการที่ โทษนะครับ ขอโทษครับเครื่องหลุดครับ
เชิญเลยครับเชิญ
ก็ ต่อไปนี้นะครับงั้นผมขอเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันนะฮะว่าตอนนี้นะฮะ framework ที่ผมอยากจะให้นะครับหรือกรอบความคิดแรกก็คือว่าตอนนี้พรรคการเมืองไม่ควรมาคุยกันว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่เราต้องไปดูว่าการเลือกตั้งแบบไหนที่ประชาชนจะยอมรับได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้การเลือกตั้งที่จะมาถึงนั้นเป็นเวทีในการสร้างฉันทามติเป็นไปตามสิ่งที่กกต.ตั้งใจไว้ก็คือมีการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรมได้ ในตอนที่เราพูดคุยกันนะครับ 4 เรื่อง นะครับที่ทางพรรคก้าวไกลอยากจะขอเสนอนะครับและให้ทางสภาได้รับหลักการเพราะเราบรรจุอุดมการณ์หรือเจตนารมณ์ที่จะให้การเลือกตั้งนั้น สุจริตเที่ยงธรรมเอาไว้4ประการด้วยกันขอสไลด์ด้วยนะครับ ประการแรกนะครับการเลือกตั้งที่มีประสิทธิภาพทั่วโลกเราจะต้องให้มีความสับสนน้อยที่สุด การเลือกตั้งจะต้องทำให้คนที่แม้แต่เรียนหนังสือน้อยที่สุดในประเทศนี้จนไปถึงคนที่เรียนหนังสือมากที่สุดในประเทศนี้คนที่ใช้ภาษาอะไรก็ได้คนที่มองเห็นสายตาสั้นหรือยาวก็ได้คนที่มีความพิการบกพร่องทางร่างกายหรือไม่มีก็ได้สามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเราต้องขจัดอุปสรรคทุกอย่างที่จะทำให้การ กาของเขาการลงคะแนนของเขานั้นผิดพลาดไปได้ แม้แต่เสียงเดียวก็มีความหมายจริงไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ ข้อเสนอแรกของเราปรากฏอยู่ในการแก้ไขมาตราที่ 83/1 คือผู้สมัครแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อจากพรรคเดียวกันจะเป็นเบอร์เดียวกันครับท่านประธาน ผมคิดว่าเวลาเราอ่านภาษากฎหมายนะครับไม่ว่าจะไปอ้างรัฐธรรมนูญก็ดีอ้างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญก็ดีเนี่ยเอาเจตนารมณ์ก่อน เอาเจตนารมณ์ก่อนนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยกับการที่บอกว่าผู้สมัครพรรคเดียวกัน จะเป็นเบอร์เดียวกัน ข้อเสียมันอยู่ตรงไหนล่ะครับเราถึงจะไปคิดแต่ว่าผู้สมัครคนละเขตนั้นต้องใช้คนละเบอร์กันแล้วพรรคนั้นก็ใช้คนละเบอร์กัน มันมีปัญหามากนะครับถ้าเลือกสสปฏิพัฒน์พรรคก้าวไกลจังหวัดพิษณุโลกเบอร์2แต่ เลือกพรรคก้าวไกลจังหวัดพิษณุโลกเบอร์5ถามว่ามีพี่น้องประชาชนสักคนหนึ่งจะพลาดเราแคร์เขาไหมครับเราแคร์เขาไหม ถ้าไม่แคร์ก็ไม่ต้องแคร์แต่สำหรับพรรคก้าวไกลเราแคร์และไม่ใช่สำหรับการปกป้องคะแนนเสียงของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ เราก็ไม่อยากจะเห็นประชาชนที่สนับสนุน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาโหวตผิดให้กับพรรคก้าวไกลเหมือนกัน อุดมการณ์ของทุกคนควรจะต้องสะท้อนลงไปในบัตรเลือกตั้งได้อย่างตรงไปตรงมาที่สุด และเราทำเรื่องนี้ได้นะครับถ้าหลักการเราตรงกันเดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดกฎหมายไปแก้กันได้เนี่ยท่านกิติพงศ์ก็ว่าทำได้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถทำได้แน่ๆนะครับไม่มีอะไรขัดแย้งเลยอาจจะเป็นเรื่องของลำดับการสมัครอาจจะเป็นเรื่องของการที่ผู้สมัครเขตนั้นต้องไปสมัครก่อนอันนั้นตามเป็นไปตามกฎหมายแน่ๆนะครับแต่การจับหมายเลขนั้นสามารถทำได้ในภายหลังผมเห็นด้วยกับคุณหมอชลน่านนะครับและผมในฐานะของสสเขตเราไม่ได้กลัวเรื่องการรณรงค์ยากนะครับรณรงค์สบายๆเลยครับพี่น้องประชาชนสามารถเลือกได้แต่ความสับสนในการเลือกตั้งจะต้องน้อยที่สุด นี่ยังไม่รวมของ เรื่องการกากบาทนะครับเรื่องของบัตรเสียที่ปีที่แล้วเนี่ยมีถึง2ล้านกว่าใบเรากำลังพูดถึง2ล้านคนนะครับไม่ใช่คะแนน2ล้านใบนะครับ ที่เจตนารมณ์ของเขานั้นไม่สามารถเข้ามาที่สภาผู้แทนราษฎรได้ แต่แน่นอนเรายังคงไม่พร้อมนะครับที่อินโดนีเซียเนี่ยใช้การเจาะรูเลยนะครับเพราะว่าเขามีภาษาที่หลากหลายมากและไม่ต้องการให้สักคนหนึ่งคนใดนั้นถูกตีความว่าเป็นบัตรเสีย หรือนะครับเป็นการกาเครื่องหมายใดๆลงไปในสี่เหลี่ยมก็ได้แต่ตอนนี้ข้อเสนอนั้นเรายังไม่ได้เสนอนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรื่องของการแก้ไขบัตรเดียวเบอร์เดียวกันทั่วประเทศของพรรคการเมืองจะต้องเกิดขึ้นนะครับอันนี้ผมคิดว่าทางสภาผู้แทนหรือก็รัฐสภาคงจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ประเด็นที่2นะครับ คือความโปร่งใสครับอันนี้ปรากฏอยู่ในมาตราที่120นะครับ มาตราที่120เนี่ยได้บอกถึงกกต.จะต้องเปิดเผยคะแนนดิบรายหน่วยสู่สาธารณะ โดยที่ไม่ต้องร้องขอครับท่านประธาน ปีที่แล้วเนี่ย การเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับ หรือแม้แต่การเลือกตั้งซ่อมที่หลักสี่ที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาเป็นอย่างนี้ครับท่านประธานก็คือว่าแบบขีดเนี่ยนะครับที่เป็นการนับคะแนนหน้าหน่วยเนี่ย เราไม่สามารถขอหลักฐานคะแนนดิบตรงนั้นได้แต่เราได้คะแนนสรุปนะครับที่เป็นแบบฟอร์มสส 5/18 ซึ่งตรงนี้นะฮะปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับก็คือมันเหมือนการทำบัญชีโดยที่ไม่มีต้นขั้วนะครับไม่มีการกลับไปเช็คสต็อกได้ไม่สามารถกลับไปเช็คต้นทุนอะไรได้เลย เราจะไปรู้ได้ยังไงว่าคะแนนที่รวมออกมาถูกต้อง บางทีขีดนะครับพลาดไปแค่ หน่วยละ1คะแนน2คะแนนอันนี้เรากำลังพูดถึงสส1คนได้ในยุคที่แล้วนะครับ 70,000 คะแนน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่ตอนนี้นะครับกกต.ที่จะต้องเปิดเผยคะแนนเนี่ย รายหน่วยนะครับโดยเฉพาะแบบขีดสู่สาธารณะ และตอนนี้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับสามารถที่จะ จับไปที่ภาพและคำนวณออกมาเป็นคะแนนได้แล้ว กกต.จะปกป้องตัวเองได้ดีที่สุด โดยความครหาทั้งหมดจะหายไปถ้าท่านเปิดเผยคะแนนดิบรายหน่วย แต่ถ้าไม่เปิดเผยนะครับแล้วก็อ้างแต่ว่าแบบสรุปคือสส 5/18 นั้น เป็นแบบที่ใช้ยืนยันอย่างเป็นทางการเหตุผลนี้ฟังไม่ขึ้นเพราะเราไม่สามารถกลับไปดูที่ ต้นทางได้นะครับ แล้ววันนั้นผมไปเยี่ยมที่กกต.นะครับ ท่านแสวงนะครับขออนุญาตพาดพิงก็ให้คำมั่นสัญญากับทางผมที่ไปดูงานนะครับว่าทุกอย่างในการเลือกตั้งเปิดเผยได้ มีอย่างเดียวที่เปิดเผยไม่ได้ก็คือการลงคะแนนของผู้มาใช้สิทธิ์ เพราะฉะนั้นนะครับผมหวังว่ารัฐสภาจะมองเห็นประโยชน์ของตรงนี้นะครับ เราไม่ต้องการเห็นประชาชนเนี่ย ก่นด่าแล้วก็ดูถูกการเลือกตั้งจริงไหมครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์ความจริงใจเรื่องนี้ได้และปกป้องศักดิ์ศรีของกกต.ได้เท่ากับการเปิดเผยคะแนนดิบรายหน่วยแล้ว ประการต่อมานะครับที่จะทำให้การเลือกตั้งนั้นสุจริตเที่ยงธรรมได้การสังเกตการเลือกตั้งต้องทำได้ครับอันนี้ปรากฏอยู่ในมาตราที่ 117 การนับคะแนนต้องให้ประชาชนที่มาสังเกตการนับคะแนนสามารถเห็นบัตรเลือกตั้งและเครื่องหมายลงคะแนนอย่างชัดเจนห้ามมิให้ผู้ใดขัดขวางการบันทึกและการเผยแพร่ภาพและเสียงการนับคะแนนของประชาชนที่มาสังเกตการนับคะแนน ท่านประธานครับเวลาที่เราพูดถึงการสังเกตการเลือกตั้งนะครับตอนปี 62 เนี่ยอื้อฉาวมากก็คือรัฐบาลไม่ยอมให้ผู้สังเกตการเลือกตั้งจากต่างประเทศเข้ามาสังเกตการในประเทศไทยกว่าจะเข้ามาได้ก็ยากเย็นแสนเข็ญแสนลำบากนะครับ เรื่องนี้สวนทางกับความโปร่งใสอย่างสิ้นเชิงการสังเกตการเลือกตั้งเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่ภาคประชาชนนั้นรู้สึกหวงแหนคะแนนของตัวเองรู้สึกปกป้องสิทธิของตัวเองปกป้องคะแนนเสียงและเจตนารมณ์ของตัวเองเพราะฉะนั้นการสังเกตการเลือกตั้ง เป็นกุญแจสำคัญในการมีส่วนร่วมของประชาชนที่จะทำให้การเลือกตั้งนั้นดีขึ้น กกต.เองอาจจะคิดว่ากังวลนะครับว่ากปน.เนี่ยมีข้อผิดพลาดที่เป็น human error และถ้ามีการสังเกตการเลือกตั้งแล้วจะทำให้มีข้อขัดแย้งกันเรื่องนี้ไม่เป็นจริงนะครับ ไม่เป็นจริง ผมคิดว่าถ้ากปน.มีเจตนารมณ์ที่จะเปิดเผย ผู้สังเกตการเลือกตั้งได้รับการอบรมที่ดีกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารและการมีส่วนร่วมของการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับเราจัดตั้ง การสร้างอาสาสมัครพัฒนาการเมืองและสังเกตการเลือกตั้งขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุกคนมีความรู้ทุกคนมีความเข้าใจทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติการพวกเขาเป็นนิสิตนักศึกษาพวกเขาเป็นคนที่ใช้เทคโนโลยีเป็น เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าเราเขียนไปในกฎหมายชัดเจนเลยครับว่าห้ามมิให้ผู้ใดขัดขวางการทำงานของผู้สังเกตการเลือกตั้ง เรื่องนี้ก็จะทำให้การเลือกตั้งของเรานั้นก้าวหน้าพัฒนาขึ้นไปอีก ยกเว้นว่าทางรัฐบาลบอกว่าการเลือกตั้งนั้นขอให้สับสนและปกปิดเอาไว้ก่อนก็อาจจะไม่รับหลักการของพวกเราก็ได้แต่ท่านต้องมีคำอธิบายกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราอยากจะโปร่งใสมากขึ้น2อย่างที่เราทำได้เลยและเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผลประโยชน์ของพรรคก้าวไกลนะครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับว่าผมจะได้เป็นสสอีกรอบนึงหรือเปล่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับว่าประชาชนจะได้รับการปกป้องสิทธิ์และเชื่อมั่นในการเลือกตั้งหรือเปล่า ประการต่อมานะครับคือความรับผิดชอบครับ ที่ผ่านมากกต.เองก็ต้องยอมรับว่าในเมื่อเป็นองค์กรอิสระแล้วท่านอาจจะ มีความรับผิดชอบหรือยึดโยงน้อยถ้ามีการเลือกตั้งที่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นเราใส่ลงไปให้ชัดเจนเลยครับเพื่อความจริงจังเพื่อให้เราให้พี่น้องประชาชนเห็นว่า ผู้จัดการเลือกตั้งพร้อมที่จะรับผิดชอบเมื่อมีการเลือกตั้งที่ผิดพลาดแต่การรับผิดชอบนั้นเราแก้ไขได้อย่างไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับมาตราที่114เราจะแก้ปัญหาเรื่องคะแนนนอกราชอาณาจักรครับคราวที่แล้วเรามีปัญหาเรื่องของนิวซีแลนด์ใช่ไหมครับบัตรเลือกตั้งมาล่าช้าและก็ทำให้ไม่นับถูกนับเป็นคะแนนเพราะฉะนั้น มาตราที่ 114 เนี่ยเขียนไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าในกรณีการออกเสียงลงคะแนนก่อนวันเลือกตั้งหรือออกเสียงลงคะแนนนอกราชอาณาจักรที่ใดมิได้เป็นไปโดยสุจริต ถือเที่ยงธรรมหรือหีบห่อที่ส่งบัตรเลือกตั้งมีลักษณะถูกเปิดมาก่อน โดยมีเหตุเกิดจากการกระทำที่ไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมหรือมีบัตรเลือกตั้งจากที่ใดสูญหายให้คณะกรรมการมีอำนาจสั่งมิให้นับคะแนนนั้นโดยถือว่าเป็นบัตรเสีย ในกรณีที่มีการนับคะแนนนอกราชอาณาจักรถ้าการออกเสียงลงคะแนนที่ใดมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรมให้ถือว่าการนับคะแนนนั้นเป็นโมฆะและให้ถือว่าบัตรเหล่านั้นเป็นบัตรเสียนะครับแล้วก็คิดถึงการที่ เราจะ ถ้าบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรมาไม่ทันก็ยังสามารถที่จะมานับเป็นคะแนนได้ในภายหลังเพราะว่าเราสามารถประกาศผลการเลือกตั้งก่อนที่ 95% จริงไหมครับเพราะฉะนั้นบัตรเลือกตั้งของราชอาณาจักรที่เข้ามาก็ยังสามารถนับได้โดยไม่ให้ถูกตกเพราะนี่การล่าช้าของการขนส่งไม่ใช่เรื่องของการทำลายไม่ให้บัตรนั้นทุจริตจริงไหมครับเพราะฉะนั้นความผิดพลาดเรื่องการขนส่งจึงไม่ควรจะเป็นเหตุให้เสียงของพี่น้องประชาชนนอกราชอาณาจักรนั้นตกหล่นลงไป เราพูดถึงหวงแหนคะแนนตกน้ำใช่ไหมฮะอันนี้ตกทะเลเลยนะฮะขนส่งข้ามมาเนี่ยหรือว่าตกเครื่องบินเลยเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ยอมรับ อันต่อมานะครับ ก็คือเรื่องของการแก้ไขปัญหาปัดเศษครับตรงนี้พรรคก้าวไกลยังไม่ได้เสนอนะครับว่าคะแนนขั้นต่ำควรจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าเราได้ลองไปถามนักวิชาการเรื่องการเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับทุกคนจะใส่ใจในเรื่องของคะแนนขั้นต่ำทั้งสิ้น เพราะถ้าทางรัฐสภาแห่งนี้และท่านประธาน ก็เห็นว่าเมื่อมีสสปัดเศษเข้ามานะครับประการที่หนึ่งก็คือว่ามันไม่เต็ม คะแนนที่จะเป็นฉันทามติของพี่น้องประชาชนว่านี่คือตัวแทนของประชาชนกลุ่มที่มีเสียงมากพอที่จะเข้ามาในสภาแห่งนี้ ผมไม่ได้บอกว่าคนที่สอบตกนะครับ หรือเสียงที่ไม่ถึงนั้นไม่มีศักดิ์ศรีไม่ใช่นะครับแต่มันหมายความว่าเราต้องการตัวแทนที่ของพรรคการเมืองที่เข้ามาแล้วก็ทำงานในฐานะของสถาบันการเมืองอย่างเต็มที่ ตอนนี้ท่านประธานเห็นปรากฏการณ์ไหมครับอย่างเช่นการรวมตัวของสส16ขออนุญาตพาดพิงนะครับท่านไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่ากติกามันไม่ถูกต้อง ก็หมายความว่า16เสียงที่รวมตัวกันถ้าไปนับเป็นคะแนนเสียงจากการเลือกตั้งแล้วอาจจะน้อยกว่าแค่ไม่กี่คนของพรรคอื่นก็ได้ แต่16เสียงนั้นจริงๆมี14นะฮะ กับมี อำนาจต่อรองทำให้สภาล่มได้ กับมีอำนาจต่อรองทำให้การประชุมเดินต่อไปไม่ได้สภาพการแบบนี้เราไม่อยากเห็นแล้วครับ พี่น้อง พี่ๆนะครับสสจากพรรคต่างๆที่เป็นสสมาหลายสมัยบอกว่าไม่เคยเห็นปรากฏการณ์สภาที่น่าอับอายขนาดนี้ที่ล่มซ้ำแล้วซ้ำอีกสภาล่มมีหลายปัจจัยด้วยกันแต่ปัจจัยหนึ่งที่เราแก้ไขด้วยการเลือกตั้งก็คือตั้งเกณฑ์ขั้นต่ำขึ้นมาแล้วทำให้ พรรคต่างๆนะครับต้องปรับตัวที่จะไม่มีอาชีพในการรับจ้างทำพรรคการเมือง นะครับตอนนี้บางคนก็มองเห็นว่าถ้ากติกาไม่รับการแก้ไขนะครับพวกเขาก็รับจ้างรับสมัครที่จะลงพรรคการเมืองเพื่อจะขอเป็นเศษหนึ่งที่จะเข้ามาเติมได้ที่พิษณุโลกก็มีปัญหานี้นะครับผู้สมัครบางท่านบางพรรคเนี่ยไปลงสมัครเอาไว้เป็นพรรคที่ได้เข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าทิ้งสำนักงานไปเลยแล้วก็ไม่ปรากฏตัวอีกเลยแต่ว่ารับจ้างแขวนชื่อเพื่อการสมัครเลือกตั้งอันนี้แหละครับมันทำลายระบบของพรรคการเมืองทำลายสถาบันการเมืองและต่อให้ได้ตัวแทนเข้ามา ก็ไม่ได้เข้ามาผลักดันนโยบายอะไรแม้แต่อย่างเดียวแต่เข้ามารวมตัวกันเพื่อจะต่อรองทางการเมืองเรื่องนี้ครับทำให้สภาของเราอ่อนแอนะครับ4อย่างนี้ เพื่อนสส จากพรรคก้าวไกลก็จะลงรายละเอียดสักเล็กน้อยนะครับเราจะให้น้ำหนักมากขึ้นในเรื่องของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองแต่ว่า4อย่างนี้ถ้าสภาแห่งนี้เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลเห็นด้วยกับทางผมนะครับก็อยากให้รับหลักการของพรรคก้าวไกลเข้าไปช่วยกันปรับปรุงร่างของทางครม.ให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น2ใบนะครับสสเขต400สสบัญชีรายชื่อ100ไม่มีการคำนวณที่ผิดพลาดบกพร่องไม่มีสสปัดเศษที่ทำให้สภาแห่งนี้อ่อนแอและ เจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนนั้นไม่สะท้อน ในขณะเดียวกันเนี่ยเราไปต่อมากกว่านี้ได้ให้การเลือกตั้งที่จะมาถึงนั้นดีกว่าปี62โดยการแก้4จุดนี้นะครับและผมคิดว่าเรื่องนี้จะทำให้พี่น้องประชาชนได้การเลือกตั้งที่ดี ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าพรบว่าด้วยการเลือกตั้งจะต้องคิดถึงผู้ออกมาใช้สิทธิ์ไม่ใช่พูดถึงแต่ว่าพรรคการเมืองไหนจะได้เปรียบเสียเปรียบและผมอยากให้สภาแห่งนี้รับเป็นหลักการด้วยกันครับขอบพระคุณครับ